เคล็ดลับความสวยอุ๊งอิ๊งแพทองธาร เป็นอีกหนึ่งผู้หญิงที่หลายคนต่างพากันพูดถึงเยอะมากสำหรับอุ๊งอิ๊งแพทองธารเรียกได้ว่าผู้คนก็ต่างพากันติดตามความเคลื่อนไหวของเธอ ที่ก่อนหน้านี้มีเรื่องราวที่น่ายินดี ก็เพิ่งจะคลอดลูกคนที่สอง แต่ในวันนี้เราจะพาทุกคนมาดูความสวยของคุณแม่กันค่ะ เรียกได้ว่าไม่ใช่อุปสรรคของการเป็นคุณแม่ เพราะเพิ่งจะคลอดแต่ก็ยังดูดีและสวยตลอดเวลา ล่าสุดเจ้าตัวได้ออกมารีวิวเครื่องสำอางที่ได้ใช้อยู่เป็นประจำอย่างละเอียดยิบ ตอบแบบไม่กักเพื่อประชาชน ซึ่งเครื่องสำอางแต่ละอย่างดูเหมือนว่าราคาไม่แพงแต่ก็สวยได้ เอาเป็นว่าเครื่องสำอางและเคล็ดลับความสวยของคุณแม่ทั้งหมดจะยังไงนั้น เราตามไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ สวยไม่ไหว กอดที่อบอุ่น สวยจริงๆ ยิ้มหวาน ดูดีมากแม่ ปังตลอด สวยมาก แม่ชอบใช้ ไม่กักเลย รีวิว